สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คนโสด ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนโสดชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะเดือนนี้ ตัวตนได้เป็นอัศวินเหรียญนะ เราก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินหรือเปล่านะ เรื่องเงินเงินทองทองการลงทุนนะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ แม่หมอมองแล้วประมาณนี้เนาะ หรือบางทีนะ กับ ใครที่เราไปแอบชอบเนี่ย เราจะเริ่มนิ่งเป็นนะ ค่อยๆมอง ค่อยๆพิจารณานะคะ รวมไปถึงถ้ามีใครเข้ามาใหม่ๆเนี่ย เราก็จะเหมือนไม่ค่อยรีบนะคะ ค่อยๆมอง ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ เพราะในชีวิตเราเนี่ยอาจจะไปโฟกัสเรื่องทำมาหากินหาเงินหาทองเยอะด้วยนะจ๊ะ ที่ผ่านมาเองคุณอาจจะมีคนเข้ามาให้พูดให้คุยนะคะนะบางทีอาจจะมาขายฝันทำให้เราฝันไปไกลนะ7ถ้วยนะคะแล้วบางคนอาจจะมีเรื่องของ passion ความต้องการในชีวิตนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมากเป้าหมายนะที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ บ้านรถหรือทรัพย์สินเงินทองอะไรใดๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโครงการนะที่เราจะทำโปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี้ที่ลอยมาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเช่นกันนะคะ ก็มองว่า ราศีเมษบางคนเนี่ยที่โสดอาจจะมีใครที่เข้ามาพูดคุยกับเราแล้วก็เป็นไปได้นะคะนะ เราก็อาจจะรู้สึกดีมากๆ ที่นี้สถานการณ์ที่เผชิญหน้าเราตอนนี้ได้เป็น5ถ้วยนะ บางคนยังรู้สึกติดค้างนะคะ move on ไม่ได้ อาจจะเสียความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ความผิดพลาดในอดีตนะ ความรักที่ไม่สมหวังในอดีตยังไปติดค้างอยู่กับเรื่องราวเก่าๆกับดักเดิมๆเหล่านั้นนะคะ หรือบางทีคนที่เราไปแอบชอบก็เป็นไปได้นะ เราอาจจะยังรู้สึกเสียใจอยู่กับเขาทำไมมันเป็นไปไม่ได้ หรือเขาทำอะไรที่คุณรู้สึกไม่พอใจ หรือทำให้คุณเสียใจโดยที่เขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวก็ได้นะ ว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้คุณเฮิร์ตทำให้คุณเสียใจนะคะ เรายัง move on ไม่ได้ เรายังติดค้างอยู่นะคะ แล้วทีเนี้ย ตัวเราเองเนี่ยงานเยอะ นะงานเยอะหรือว่าบางทีจัดตารางงานไม่ได้ หรือบางทีมันหมายถึงการสับสนวุ่นวายการหงุดหงิดง่ายนะคะ พลังงานเหล่านี้นะคะ บางทีอาจจะถูกยั่วยุด้วยพลังงานที่คล้ายๆกันนะคะ บางทีอาจจะชอบมีคนเข้ามาหาเรื่องหรือเอาเรื่องหงุดหงิดมาให้เราเพิ่มมากขึ้นนะคะ คนเข้ามาจีบคุณเยอะหรือเข้ามาพูดกับคุณเยอะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ลงตัวมันเหมือนมันยังไม่ใช่อ่ะนะคะนะคนที่ใช่ก็ไม่มาคนที่มาก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วตัวเราก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายหรือเปล่าเดือนนี้นะดังนั้นพลังงานดีๆมันจะไม่วิ่งเข้ามานะจ๊ะที่รักนะบางคนเนี่ยอาจจะหงุดหงิดโดยที่ไม่รู้ตัวไงงานเยอะหรือเรียนเยอะหรือกิจกรรมเยอะนะคะ ทีนี้ ในอนาคตที่เราจะได้เจอได้เป็นไฮโรแฟนนะคะ เราจะเริ่มใช้สติตั้งสติละนะคะบางคนโฟกัสเรื่องงานนะ เรื่องงานเรื่องการเรียนเป็นหลักหรือว่าตัวเราอาจจะเป็นคนที่เป็นคนโค้ชคนอื่นนะเป็นคนให้คำปรึกษาที่ดีๆบางคนนี้สอนหนังสือรุ่นน้อง ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือในอิทธิพลนี้จะมีคนที่อายุเยอะนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราคนที่เป็นผู้ใหญ่วางตัวเป็นนะคะความรู้การศึกษาดีนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ นะที่จะเข้ามา อาจจะมา guideline มาแนะนำเรื่องการงานก็ได้นะมาช่วยสอนมาอะไรเงี้ยนะคะที่เป็นผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นระดับหัวหน้าก็ได้นะคะนะหรือว่าเป็นรุ่นพี่ที่ สามารถที่จะชี้แนะเรื่องการเรียนให้เราได้ประมาณนี้นะคะที่จะมีเข้ามา ก็จะเป็นความรักที่ เขาเรียกว่ามีคนที่เข้ามาที่อายุมากกว่าแล้วสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่กันนะคะมองแล้วก็จะมีความรู้สึกที่แบบมันจริงใจอะนะคะความบริสุทธิ์ในจิตใจนะที่เกิดขึ้นนะความปรารถนาดี นะคะทีนี้ในใจเรานะ Justice แม่หมอขอโทษนะ แม่หมอรู้สึกคอแห้งแล้วก็เหมือนจะไม่สบายนะ Justice นะคะเรากำลังเลือกนะ เรากำลังเลือกเรากำลังตัดสินนะคะว่าเราจะเอายังไงอะไรยังไงดีนะจ๊ะเพราะว่าคุณอาจจะมีคนให้คุยเยอะด้วยนะจ๊ะนะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะยังเลือกอะไรไม่ได้นะคะหรือบางคนเองถ้าไม่มีใครเข้ามาให้คุยมันหมายถึงว่าเราอาจจะเลือกก็ได้นะคะว่าจะเลือกงานหรือจะเลือกความรักดีนะคะหรือบางทีมันเป็นช่วงจังหวะของการชั่งใจนะคะว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยดีไหมหรือจิตใจฉันจะอ่อนไหวไปดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะยังอยู่ในการแบบใช้เหตุใช้ผลอยู่นะคะ แล้วซึ่งบางคนอาจจะมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสาร อะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวข้องบัญชีก็ได้นะหรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกนักกฎหมายนะคะนักวิชาการได้ด้วยเช่นกันนะคะ Justice หรือทำงานอะไรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะจ๊ะ แล้วที่นี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เป็น9ถ้วยนะคะคุณแบบว่า ลันลาน่ะ อุดมสมบูรณ์ไปหมดอะความสุขมันลายล้อมตัวคุณไปหมดนะคุณเป็นคนที่ทรงเสน่ห์มีเสน่ห์มีแต่คนเข้ามาหาคุณนะคะ ด้วยความที่คุณจะเหมือน friendly นะความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นเป็น friendly หรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเหมือนเราที่จะเลือกเราก็เลือกไม่ได้นะคะนะเพราะเราก็เหมือนชอบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยใครเดินเข้ามาก็โอเคแต่ว่าถามว่าให้ฉันเลือกใครสักคนฉันคงยังไม่เลือกนะเพราะว่าฉันรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ฉันก็มีความสุขดีนะคะนะ ประมาณนี้ แล้วทีนี้นะคะ ในตัวของไพ่เกี่ยวกับ เรื่องคนคนนั้นนะ คนคนนั้นคนที่เราแอบชอบก็ได้นะ หรือเกี่ยวกับมวลพลังงานความรักนะ Queen of Cups นะคะ ตัวเราเองอาจจะจดจ่ออยู่กับเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เหงาเศร้ารอเขาอย่างเดียวนะคะนะ เพ่งพินิจ <laughs> คิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมไปถึงคือฝั่งนู้นน่ะเขาบางทีก็อาจจะเป็นในโหมดตรงกันข้ามกันได้นะ เขาก็อาจจะรู้สึกอะไรอย่างนั้นกับเราได้ด้วยเช่นกันนะ ซึ่งบางทีเราอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา รวมไปถึงว่า เราอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าด้วยนะคะ Queen of Cups ที่เกิดขึ้นนะคะ มันคล้ายๆว่าอาจจะมีพลังงานของคนที่เขาชอบคุณอยู่เหมือนกันเนี่ย ที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ คุณลองสังเกตให้ดีๆนะคะ คนโสดเนาะนะคะ มันมีความปรารถนาดีนะคะ ที่มีต่อคุณด้วยนะคะ ที่อยู่พลังงานที่มันวนเวียนอยู่นะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้จุดอ่อนได้เป็น Six of Swords นะ เราอาจจะรออะไรไม่ได้ เราอาจจะใจร้อนก็เป็นไปได้นะคะนะบางอย่างก็ต้องปล่อยไปให้เป็นเวลามันคลี่คลายไปอะไรประมาณนี้ เราอาจจะไม่รอนะคะ เราอาจจะใจร้อนเนาะนะ มันอาจจะมีเรื่องหงุดหงิด เรื่องที่ไม่ลงรอย เรื่องขัดแย้ง เรื่องปะทะอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเองนะรีบร้อนเนาะ บางทีเราก็อยากจะได้ความชัดเจน เราอยากจะรู้นะคะ ตกลงจะเอายังไง หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย เราก็อยากจะตัดสินเหมือนกันนะ ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ในตัวของ Six of Swords เองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าบางอย่างเนี่ยก็ต้องปล่อยไปนะ ปล่อยไปให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายหรือค่อยๆเรียนรู้นะคะ อย่าใจร้อน แล้วทีนี้ใบสรุปได้เป็น Six of Wands 6 คทานะคะ คุณเลือกที่จะดิวเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็ความสำเร็จของคุณมากกว่า คุณมีเป้าหมายโครงการอะไรของคุณชัดเจนนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วทำให้มี FC แฟนคลับมีคนที่มาชอบคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะ ในตัวของ Six of Wands เนี่ยบางทีคุณอาจจะเจอลูกยุจากใครบางคนยุให้คุณไปชอบใครก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ก็ไปรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในหมวดของใครที่เราไปแอบชอบเนี่ยก็เหมือนว่าเราจะยังแอบชอบคนคนนั้นต่อไปนะคะ คอนเน็กกันยาวๆเลยเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ราศีเมษคนโสดนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เดือนธันวาคม The Devil ค่ะ The Empress ค่ะ ว้าว <laughs> หล่อเชียวนะ King of Wands คุณก็เลือกงานนะ ถ้าว่าไปแล้วเนาะ แล้วก็ High Priestess นะคะ อู้ เห็น The Devil นะคะ นะ ความรักนะ คุณทั้งรักทั้งหลงคนคนนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ บางทีความสัมพันธ์มี The Empress ไงนะ บางที คือในเดือนนี้อาจจะมีใครบางคนเนี่ยที่เราอาจจะรู้สึกดีๆค่อนข้างที่จะมากกับเขานะคะนะแต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่าสถานะเขาเคลียร์หรือเปล่านะคะเขามีแฟนอยู่หรือเปล่านะคะแล้วตอนนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครคนนั้นที่อยู่ในโหมดของเรื่องการงานก็เป็นไปได้เขาอาจจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นอะไรก็ได้เนี่ยที่เก่งๆอาจจะเรียนเก่งๆนะหรือเป็นผู้ใหญ่กว่าประมาณนี้นะคะที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะมี High Priestess เกิดขึ้นนะสถานการณ์ของการแอบชอบใครบางคนการไปตกหลุมรักใครบางคนที่ไม่ควรที่จะไปตกหลุมรักนะคะตรงนี้ในตำแหน่งของ9ถ้วยเนี่ย บางทีเจอคนเจ้าชู้จริงๆเขาไม่ได้เจ้าชู้นะเพียงแต่ว่าเขาเสน่ห์แรงนะคะแล้วอาจจะดึงดูดให้เราไปชอบเขาก็ได้นะคะแล้วบางทีเขา friendly เยอะไงนะคะ เราก็เลย เรามันอ่อนประสบการณ์เราไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้ทันเกมเขานะคะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะจ๊ะหรือบางคนเองถ้าสามารถที่จะตัดได้อาจจะเลือกที่จะ สนใจเรื่องงานมากเป็นหลักนะคะแต่แม่หมอมองว่าน่าจะมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าสถานะเคลียร์หรือเปล่านี่ต้องไปดูกัน แต่ละบุคคลไปเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ มาดูกันต่อนะสำหรับราศีเมษนะคะที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะระหว่างคุณกับเขาเดือนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะเดือนธันวาคมนะคะ Page of Cups นะคะ Three of Wands นะคะ Eight of Cups Death คือ เรายังรู้สึกดีกับเขาเนาะอยากพูดคุยอยากง้ออยากปรับความเข้าใจแต่เหมือนเขาเอาใจออกห่างไปจากเรานะเขาไปเข้าสังคมเขาไปหลงในเรื่องงานหรือสังคมอะไรของเขาที่มากกว่าเขาทิ้งเราไปเลยนะเขาเหมือนไม่สนใจเนาะแล้วก็8ถ้วยบางคนอาจจะดิวกับคนที่ไกลด้วยหรือเปล่านะคะอาจจะไปแอบชอบใครหรือคุยกับใครอยู่เนี่ยที่ไกลๆกันนะคนละประเทศคนละจังหวัดคนละอำเภอนะคะหรือคนที่เขาแบบเดินจากไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางทีคนที่เราแอบชอบอาจจะเป็นคนเก่าที่เราเคยเลิกกันมาแล้วอยู่หรือเปล่านะคะซึ่งมองว่าสำหรับคนที่เราแอบชอบเนี่ยความสัมพันธ์มันยังห่างไกล so far away เหลือเกินนะคะนะขอให้ทำใจร่มๆเข้าไว้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีคนใหม่ๆที่เขาอยู่ข้างๆคุณอยู่นะ ยังไงก็ให้เปิดใจเนาะให้เปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะอย่าไปจมอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่นะ อ่ะทีนี้นะขอดูความรู้สึกของคนที่คุณไปแอบชอบหน่อยนะเขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ The Emperor นะคะ9เหรียญนะคะ Strength นะคะ คนที่เราแอบชอบเนี่ย เขาอะอยากที่จะโสดๆสบายๆมากกว่าเนาะหรือบางทีเขาอาจจะเห็นเราโสดมานานแล้วก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็บางทีเขาอะเป็นคนที่เลือกมากด้วยเช่นกันนะเขาหาอะไรที่คู่ควรสเตนความรักในแง่ของความรักความสัมพันธ์เองอะมันยังคือเขาเรียกว่ายังอยู่ในโหมดที่ลงตัวกันยากนะคะเป็นไป ได้ยากนะคะนะแล้วก็ ตัวของสเตนเองบางทีเขารู้ว่าเราอาจจะอยากควบคุมเขามากเกินไปหรือเปล่าคุณขี้หึงขี้หวงมากไปหรือเปล่านะแล้วก็ความอึดอัดใจที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะเขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือแอบชอบเขาอยู่เขาเหมือนรู้นะว่าคุณแอบชอบเขานะคะแล้วก็เขารู้สึกคือความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะมันยังเป็นเหมือนอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เหมือนยากที่จะเปิดใจต่อกันนะคะในเดือนนี้นะไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าเปิดใจให้กับคนใหม่ๆด้วยนะคนโสดเนี่ย มาดูในไพ่ Oracle นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะความรักของคุณนะคนโสดราศีเมษ time to go นะคะอะไรที่ไม่ใช่ก็ถึงเวลาที่ต้องปล่อยมันไปแล้วนะคะนะ อย่าเสียเวลาคิดหรือหาเหตุผลอะไรกับมันเลยนะคะนะปล่อยมันไปเถอะเสียเวลาอะไรประมาณนี้นะ time to go นะคะรวมไปถึง time to go เนี่ยอาจจะหมายถึงว่า เฮ้ยเธอต้องออกเดินทางไปพบเจอสังคมเพื่อนฝูงนะคะสังคมใหม่ๆหรือใครหลายคนเนี่ยเปิดใจให้กับใครหลายคนไปงานปาร์ตี้บ้าง นะคะ อย่ากักขังตัวเองเลยนะคะเดี๋ยวจะไปช้านะไม่ทันนะ Six of Swords ตกตำแหน่งนี้บางทีเราอาจจะไม่อยากจะเดินทางก็ได้นะคะ นะก็ในช่วงจังหวะนี้ เดือนนี้คุณจะถอยออกมาจากสิ่งที่คุณคิดว่ามันเสียเวลาสำหรับคุณนะคะแล้วคุณก็จะไปตามหาสิ่งที่ใช่มากกว่านะคะต่อมา คำแนะนำจาก Oracle นะคะ Community นะคะ ก็คือชุมชนนะคะการเข้าหาสังคมไพ่แนะนำนะคะบอกว่าให้คนโสดชาวราศีเมษไปพบปะผู้คนเข้าสู่ชุมชนบ้างนะคะไปทำความรู้จักกับใครหลายคนนะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยกันนะคะบางทีคุณอาจจะเจอกับคนที่คุณตามหามาทั้งชีวิตหรือบางทีใครบางคนอาจจะตามหาคุณมาทั้งชีวิตเนี่ยซึ่งอาจจะอยู่ในชุมชนเหล่านั้นนะในสังคมเหล่านั้นก็เป็นไปได้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าคบพูดคุยกันแล้วระหว่างคุณกับเขานะมันไม่คลิกกันหรือมันมีปัญหาหรือมันไปกันไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรก็แค่ปล่อยมันไปเพราะว่ายังมีคนอีกมากมายที่รอให้คุณทำความรู้จักนะคะตรงนี้ เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าต้องมันเหมือนต้องกล้าที่จะเปิดตัวแล้วก็เปิดใจด้วยนะไม่งั้นเราก็จะไม่มีวันเห็นใครเลยนะตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็นคำแนะนำเนาะ Healing Family Issue นะคะ การรักษาบาดแผลเยียวยาทางจิตใจเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะ บางคนอาจจะเลิกลากับใครมาแล้วนะคะ เราก็อาจจะยังอยู่ในโหมดของการติดค้างนะ ยังติดค้างกับคนที่เราเลิกกันไปแล้วนะคะนะ คุณต้อง เร่งที่จะรักษาบาดแผลในจิตใจเหล่านั้นนะคะนะ อย่าปล่อยให้มันเป็นปมไว้หรือว่าอย่าไปติดค้างกับคนที่มันไม่ใช่คนที่เราเลิกลากันไปแล้วนะคะ บางทีต้องปล่อยวางเราต้องเดินหน้าต่อไปได้แล้วนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณชาวราศีเมษคนโสดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ